สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้นุชจะมาเบิกเงินนะคะ
นี่นะคะก็จะพามา
ที่ได้ทำรายได้ได้จากบริษัทดอปลิสนะคะ
ถอนเงิน
นี่นะคะ ขั้นตอนแรกก็กดเข้าไปในหน้าแอปเราก่อนนะคะ
นะ ก็
เงินที่ถอนได้ดูตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดตรง List Point
ก็เอาเงินถอน 4,000
กดถอนเงิน นี่จ้าเงินที่ถอนได้นะจ๊ะ 4,800 บาทนะคะ แต่นุชจะถอนแค่
ค่ะ
4,500 พอนะคะ ก็กดไปเลยจ้า 4,500 บาท
สี่
เนี่ยจ้าขั้นตอนง่ายๆจ้า
ห้าหก
เสร็จแล้ว เราก็กด ถอน นะคะ อาจจะดูไม่ค่อยรู้เนอะ
แล้วก็กดถอนเงินนะ
เพราะว่าถ่ายเองด้วยแล้วก็ ถอนเองด้วยนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดตกลง แค่นี้เองจ้า เห็นไหมคะ เงินก็จะมาเด้งขึ้นตรงนี้เหลืองๆนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ